วิชาเฉพาะแพทย์รู้จุดเดียวเก็บได้ทุกข้อ สวัสดีค่ะ พี่ฟิล์ม OpenDurian นะคะ วันนี้พี่จะมาสอนวิชาเฉพาะแพทย์ค่ะ part เชาวน์ปัญญานะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ สังเกตไหมโจทย์มันเป็นเรื่องอะไร มีชาย 7 คนหญิง 6 คนค่ะทำขนมเสร็จใน 7 วัน แต่ชาย 5 คนหญิง 4 คนเนี่ยทำขนมเสร็จภายใน 10 วัน โจทย์ถามว่าถ้าชาย 3 คนและหญิง 1 คนเนี่ยจะทำขนมแบบเดียวกันเสร็จภายในกี่วัน โจทย์ลักษณะนี้จะเป็นโจทย์แรงงานที่ข้อสอบความถนัดแพทย์ชอบออกค่ะคราวนี้เด็กส่วนใหญ่จะตกม้าตายเพราะว่านึกว่าเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ ถ้าหนูทำข้อนี้เป็นนะคะหนูสามารถใช้เทคนิคของข้อนี้ไปทำข้ออื่นๆได้หมดเลยนะ ลองมาดูกัน ถ้าหนูเจอโจทย์ลักษณะนี้ขั้นแรกเลยนะคะ เริ่มอย่างนี้เลย หนูกำหนดก่อนเลยค่ะว่าชาย1คนนะ หนูกำหนดเป็น1คนไปก่อนเลย ชาย1คนทำขนมพี่ขอเขียนเป็นการทำงานนะคะ คือทำงาน1วันเนี่ยกำหนดเป็น1ไปก่อนเลยได้ x หน่วย เราต้องกำหนดตัวแปรให้มันนะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องสมการนะ แล้วก็กำหนดต่อค่ะ เป็นอะไรคะ หญิง1คนค่ะ ต้องกี่วันด้วย ทำงาน1กำหนดหน่วยให้เป็น1ไปก่อนนะ ได้กี่หน่วย y หน่วยนะ ตัวแปรต่างกันนะ เพราะว่าเป็นคนละเพศ แล้วมาต่อเลยค่ะ คราวนี้หนูเห็น3บรรทัดข้างล่างนี้ไหม จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่โจทย์นะ แต่พี่เอามาจากโจทย์ ถ้าเห็นโจทย์แบบนี้ปุ๊บ ให้เริ่มเซตตัวแปรอย่างที่พี่เซตก่อนขั้นตอนต่อไปก็คือ หนูเอา3กรณีข้างบนมาเขียนไว้เป็น3บรรทัดอย่างนี้ ก็คือเห็นไหมกรณีแรก ชาย7หญิง6ทำขนมเสร็จใน7วันก็คือเอามาเขียน แล้วต่อไปชาย5หญิง4ทำเสร็จใน10วันเอามาเขียนเฉยๆ และอันสุดท้ายหนูเห็นไหมว่าเป็นอะไรคะชาย3หญิง1ขนมเสร็จใน1วัน ซึ่งบรรทัดที่3มันคืออะไรคะมันคือคำถาม แล้วก็แอบเขียนไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่ามันคืออะไรคะ มันคือคำถามถามตรงนี้ คราวนี้ทำยังไงต่อดูนะ ชาย7หญิง6ชาย7คนใช่ไหมหนูเขียนไว้เลย7คน ขนมเสร็จกี่วันใช้7วันนะ คูณ7ใช้ทำงานกี่หน่วย x หน่วยมาจากข้างบน ต่อไปเขียนด้วยผู้หญิงดูดีๆนะผู้หญิงพี่บวกต่อเลยนะ ผู้หญิงกี่คนคะ6คนใช่ป่ะ6คนทำงานกี่วันเหมือนกัน7วันเหมือนกันไง แล้วก็กี่หน่วย y หน่วยนั่นเอง อันเนี้ยเขาเรียกว่าปริมาณงาน หนูก็คิดเลขให้เสร็จค่ะ มันจะได้อะไรหนูบวกลบให้เสร็จนะ มันก็จะได้ 49x ใช่ป่ะ แล้วก็บวกอะไรคะ 42y อันเนี้ยเขาเรียกว่าปริมาณงานแล้วนะ พี่ขออนุญาตให้เขียนว่ามันเป็นสมการที่1แล้วกัน ต่อไปไปดูบรรทัดที่2หลักการเดียวกันเลย คราวนี้ชายกี่คน ชาย5คนทำงานกี่วัน10วันเห็นป่ะ แล้วก็เป็นอะไรคะทำงานได้กี่หน่วย x หน่วย ต่อไปบรรทัดที่2ค่ะ ก็เป็นผู้หญิงใช่ไหม4คนทำงาน10วันทำขนมนะ แล้วก็ยังไงต่อคะ ได้กี่หน่วย y หน่วย แล้วก็ไงคิดเลขให้มันดีๆ ก็ได้เป็นเท่าไหร่ 50x ค่ะ แล้วก็บวก 40y ให้เป็นสมการที่2ไว้ก่อนนะต่อไปบรรทัดที่3คิดเหมือนเดิมเลยค่ะ ขั้นตอนเดิม แต่มันเป็นคำถามเราต้องระวังให้ดี บรรทัดนี้เป็นคำถามแล้ว ก็คือเป็นอะไรคะ จะได้เป็นชายเท่าไหร่ ชาย3คนทำขนมเสร็จใน1วันได้ x หน่วย ต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นหญิง1ใช่ไหมหญิง1คน ขนมเสร็จ1วัน y หน่วย แล้วหนูก็เขียนไว้แบบเดิมก็ได้เป็นอะไรคะ 3x บวก y อันนี้คือสีแดงคือส่วนที่โจทย์ถาม คราวนี้สิ่งที่ต้องรู้ต่อไปก็คือหนูเห็นสมการที่1กับ2ไหมไอ้สมการเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ปริมาณงานที่ทำได้นั่นเองใช่ปะคือทำขนมเหมือนกันหมดเลยโจทย์บอกแต่ว่าทำไมต่างกันแค่คนแสดงว่าสมการที่1ต้องเท่ากับสมการที่2นะจริงไหมปริมาณงานมันต้องเท่ากันคราวนี้พี่ขอจับสมการ1มาเท่ากับสมการ2นะนี่ไงพี่เขียนไว้ว่าทำขนมเหมือนกันงานทั้งหมดต้องเท่ากันใช่ป่ะก็ให้เป็นอะไรคะสมการที่1เลยเท่ากับสมการที่2เมื่อกี้สมการที่1เราเป็นอะไรคะเรากลับไปดูเราได้เป็นอะไร 49x บวก 42y ใช่ป่ะเราต้องเอา 19x บวก 42y ไปเท่ากับ 50x บวก 40y อ่ะพี่ก็มาเขียนตรงนี้เลยนะก็เป็นอะไรคะ 49x ค่ะบวก 42y เท่ากับ 50x บวก 40y ใช่ไหมแล้วหนูก็ย้ายข้างสมการปกติค่ะย้ายไปย้ายมาเหลืออะไรอ่ะพี่ทิ้งอะไรไว้พี่ทิ้ง y ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้เหลือ 2y ฝั่งนู้นเหลือ x แสดงว่าทำไมก็เนี่ยคาไว้อย่างนี้หนูสังเกตอะไรไหมถ้าพี่คาอย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าอ๋อ มันต้องมีการแทนตัวแปรแน่เลยเพราะเห็นไหมตอนนี้เรามี2ตัวแปรอยู่คือ x กับ y โจทย์แบบนี้ควรทำให้เหลือตัวแปรเดียวเพื่อหาคำตอบออกมาจริงไหมคราวนี้เราจะเข้ามาในส่วนของหาคำตอบแล้วนะ เรามาดูจำนวนวันในการทำขนมหาจากอะไรอะจำนวนวันหาง่ายๆเลยมันหาจากอะไรหาจากปริมาณงานทั้งหมดอะค่ะก็คืองานที่หนูทำขนมอะงานทั้งหมด หารด้วยอะไร หารด้วยแรงงานค่ะแรงงานนั่นเองหนูจะได้วันจำนวนวันนะคะอันนี้เพิ่มวันหาจากอะไรอย่างนี้ปุ๊บ งานทั้งหมดคืออะไรง่ายมากเลยก็เมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือสมการอะไร1กับ2อะค่ะมันเป็นปริมาณงานที่เท่ากันเมื่อกี้เราจับมาเท่ากันใช่ปะหนูเลือกสมการที่1หรือ2ก็ได้คำตอบมันเท่ากันนะสมมติพี่เลือกอันที่2เข้ามานะก็เป็นอะไรคะ 50x ใช่ไหม 50x บวกอะไร 40y เลย หารด้วยอะไรคะแรงงานคราวนี้ตัวแรงงานดูดีๆแรงงานควรเอามาจากอะไรคำถามของโจทย์นั่นเองก็คือสมการนี้เลย 30x บวก y เพราะว่าโจทย์ถามอันนี้หนูเอาไปหารเลยค่ะ3อะไรคะ 3x บวกอะไรคะบวก y ใช่ไหมแล้วหนูเห็นไหมว่า ตัวแปรยังมี2อันอยู่ x กับ y แสดงว่าเมื่อกี้เราได้อะไรมานี่ไง 2y เท่ากับ x หนูก็เอาไปแทนเลยเอา x ไปแทนเท่ากับอะไร 2y ใช่ป่ะในสมการก็จะได้เป็นอะไรต่อ50คูณ 2y ใช่ป่ะบวก 40y หารด้วยอะไรคะ3คูณอะไรเลยคูณ 2y บวกอะไรคะบวก y คิดเลขออกมาเฉยๆค่ะคิดเสร็จได้เท่าไหร่ตรงนี้ 140y หารอะไรเนี่ย 7y ตัดหมดไหมตัดหมด ตอบเท่าไหร่ ตอบ20วันข้อนี้จบแล้วนะเนี่ยตอบ20วัน เทคนิคโจทย์ลักษณะแรงงานอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้เลยการคิดจะเป็นแบบนี้เลยนะคะถ้าน้องเข้าใจโจทย์ข้อนี้ค่ะสามารถไปประยุกต์กับคำถามข้ออื่นๆในวิชาเฉพาะแพทย์ได้นะคะ
พร้อมสอบเข้ามหาลัย ครบจบที่ OpenDurian TCAS สมัครเลย